สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราแต่งตัวกันสวยๆ แบบนี้จะไปไหนกันเอ่ย
จะไปรำค่ะ
จะไปรำนะคะ จะไปรำที่เขาเรียกว่าอะไร
กาดเก่า
ที่ตลาดเก่าเป็นมหาขนานนะคะ เราก็จะไปรำถวายท่านมหาขนานนะคะ ไป วันนี้แต่งตัวสวยมากน้องเงิน <laughs> กับพี่ทิพย์ <laughs> เอ้ย วันนี้เราไม่พาอะไรไปแล้วเนาะ จ้ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูงานกันที่นู่นนะคะ ก็ได้ไปรำใน ไม่ได้รำเวลา 6 ปีนะคะ ก็เพิ่งมาฝึกรำได้ประมาณ 2-3 วันนี่เองนะคะ ก็รีบๆ แบบเวลามันเหมือนไม่มีแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยพากันไป ไม่รู้ว่าจะรำถูกไหมก็ไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ย เอาอะไรมา อะไรมายัง วันนี้จะได้เห็นสาวๆ สวยๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งเด็กๆ ทั้งสาวๆ เยอะๆ เลยนะคะ หอมพอง มา
เยี่ยม ว่าเอาบ้านปากของว่างค่ะป้อง
เรียกหอมพองก่อนนะคะ
ก้าวไกลไหนมาอันต่างของอะไรเยอะปะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป เราไปงานฟ้อนรำกันนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ดูแกดิ
โอเค ไปเลย
คือแบบเดินแบบใส่แบบส้นสูงแบบสูงอยู่แล้วก็ใส่ส้นสูงอีกนะคะ ไม่อยากจะเดินใกล้เลยเนี่ย
นี่ ไม่ มันก็ไม่สูงเท่าไหร่
ถ้าหากเขาให้ใส่รองเท้าขึ้นรำฟ้อนรำน่ะ
โอเค ได้เลยจ้ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อยู่ตรงนี้ ตรงนี้
นี่ เด็กๆ เราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ ชุดสีชมพู ชมพู ชมพูนะคะ วันนี้
คำมันบน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ขอรายชื่อทุกคนหน่อยนะคะ เดี๋ยว ชื่อหน่อย ชื่อหน่อย
เปิดตีนเสียกันนะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องสีนวลค่ะ
น้องสีนวลนะคะ โอ้ น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเหลาคำค่ะ
น้องเหลาคำ ทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดเหมือนเราอะ
จะไปเป็น
<laughs> จะไปเป็นกรรมการของเรานะคะ สวัสดีค่ะแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้ามาแทบจำไม่ได้เลยนะ
ไปไหนหนอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องเหมยหอม
ไปไหน
น้องเหมยหอม
เสมอ
ตึ๊ดไง สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องนวลพองค่ะ
น้องนวลฟอง สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องของนวลนะคะ
มีกี่คนข้างในนี้
เอ๊ะอยู่ไหน
ดู
ดูค่ะ
คือ รถคันเดียวนั่งได้กี่คนเนี่ย
12
12 12
13 12เลยค่ะ สาวสวยๆเยียดเข้าได้นี่หมดเลย ยัดเข้าดิ
ยัดหมดเลยนะ
ยัดเข้าหมดเลย
ดีนะที่แบบเราตัวเล็กๆนะคะ ถ้าไม่งั้นนี่ อาจจะเข้าไม่ได้ อึดอัดไหมข้างหลังอ่ะอึดอัดไหม
เป็นไงบ้างคนข้างหลัง ขอเสียงหน่อย
อึดอัดไหม
ไม่
อ๋อสบายสบายเฮ้ย
ชิวชิว
แล้วคนข้างหน้าล่ะเดี๋ยวคนข้างหน้าล่ะ
ชิวชิว คนข้างหน้าเป็นไง
สบายไหม
สบาย
เออสบายก็โอเคแล้ว
สบายกว่าข้างหน้าไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในงานนะคะ แล้วก็ไปดูฟ้อนรำของเรานะคะ การแต่งตัวเราอีกนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนมากมายไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วัดป่าแดงนะคะ ฮะ เออมันหยัง
นั่นนะเรา หมดจานแน่
หมดจานแล้ว
ว่า วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว
กินอันนี้เลยขนมจีนแล้วนี่
ใช่ ข้าวไง ผมจะไม่ใช่
เรากินข้าวก่อนนะ เรากินข้าวก่อนค่อยขึ้นเว
แบงค์เขามาใช่ไหม
คือ เมื่อวานเขาบอกว่าถ้าเรามาถึงตอนไหนเราไปดำฟ้อนดำได้ตลอดใช่ไหมแต่นี่คือแบบเขาต้องแบบรอคนฟ้อนดำมาก่อนมั้งเนาะหรือว่าเขาพักหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ
น่าจะพักแหละ
เนาะ
ว่าจะพักถ่ายรูปมั้ง
โอเคเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะคะ เหมือนกับ เดี๋ยวน้องที่ไปถ่ายนะคะ ตั้งกล้องก่อนไหนรู้หมดพักอะไปเดี๋ยวเราไปดูเวทีกันนะคะ เดี๋ยว กาไกที่ไปไหน ปัญหาโอกาสที่ไหนก็เยอะหนอ กาไหนก็เยอะ อันนี้เวทีใช่ไหม
ใช่เขาให้รำตรงที่อันนี้นะ ตรงที่
คือข้างบนก็น่าจะเป็นท่านมหาขนานรูปปั้นเหมือนเรามารำถวายท่านมหาขนานประมาณนี้นะก็เราน่าจะรำตรงเนี้ย
มีรูปภาพอันนี้ด้วยนะ
รูปภาพ
รูปภาพอันเจ้าชายหลวง
เจ้าฟ้าใจหลวง
เจ้าฟ้าชายหลวงเจ้าใจหลวง
เป็นเชื้อสายเจ้าฟ้าเจ้านางนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยข้างบนนู่น
มันสูงอ่ะ
เจ้าใจกับ มันเฮดอ่ะ
มันเฮ็ด
มันเฮดอ่ะอันไอ้ไส้ว่า ว่าเสือมันแหบประโยชน์จืดมันเฮดเลยเนาะ
มันเฮ็ด
มันคือว่าน้ำเหลนะ
นี่ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัตินะคะประวัติศาสตร์ของเชียงตุงแล้วก็ประวัติศาสตร์ของ พระมหาขนานนะคะก็จะมีอะไรบ้างก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะ <laughs> อีแล้วเป็นก้นไกด์เป็นไกด์ เป็นที่ที่สำคัญของในเชียงตุงนะคะ เจ้านาง เจ้าฟ้าเจ้านาง
มันจะมีชื่อ
จะมีชื่ออะไรเป็น ลำ อย่างนั้นลำดับ ราชา
จ้าเมือง
เมืองเจียงตุง เขมาราชนครเจียงตุง จือ เจ้าเมืองกมอ๋ออันนี้จะเป็นชื่อเจ้าฟ้าเจ้านางแบบเจ้าแบบลำดับที่1ถึง
10
18ถึงเท่าไหร่
25
ถึง100กว่า
ไหน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร100 กว่าที่ไหน25
อ๋อ เชียงตุงเรามี
เจ้า
ไม่
เจ้ายังเหรอเจ้าไอ้คำไงเจ้า
มีอีก38 39 40 41 12 43ทั้งหมดมี43องค์เหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เจ้า ฟ้าลำดับที่เจ้าฟ้าเชียงตุงลำดับของเจ้าฟ้านะคะก็มี
เป็นเจ้าชื่ออะไร
43องค์เหรอ
ตัวไหนตัวไหนไหน
สมเด็จเจ้าฟ้าใจหลงใช่เจ้าฟ้าใจหลงเป็นองค์สุดท้ายมี43องค์ ใช่แล้วใช่แล้ว ทั้งหมดเจ้าฟ้าเจ้านางตั้งแต่ ตั้งเชียงตุงมาก็ เริ่มจาก1ถึง43องค์นะคะ ก็สุดท้ายก็จะเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าใจหลงนะคะเจ้าฟ้าใจหลงก็ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่นะคะก็จะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นวังสมัยก่อน วังอันเนี้ย หอเจ้าฟ้า หอเจ้าฟ้านี้ อันนี้รื้อไปแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมชื่อ Amazing Amazing
เจ้าฟ้า
โรงแรม Amazing นะคะ อันนี้เป็นน่าจะชื่อเจ้าฟ้าใจหลง
นะคะค่ะ
ยังก่อยังก่อ <laughs> อ่านดูเลยอะไรนะ พูดหน่อยพูดหน่อย อะไรนะ <laughs> รูปตาลเจ้า ผ้าหลงมหาขนานว่ะ
อ๋ออันไหนเนาะ
อ๋อน่ะก็ไหน
อันนี้แหละ
คนไหนอ๋อ
องค์นี้น่าจะเป็นองค์
น่ะอันโกดจ้องมองนะ
นี่อันไหนเหรอ
เจ้าฟ้าใจหลงนี้จะเป็นองค์เท่าไหร่
เออไหนเป็นที่ดังเหรอ
ไม่รู้จัก
อืม
ถ้ำผา ถ้ำผามันใจ ตึกเหรอ ถ้ำผา
เตะ
สถานี แม่แตนใส่ ซอย <laughs> ถ้ำมหาเว ราช
ได้สาม
อันนี้เดี๋ยวหูจักเลยเนี่ยทำเอียงกับหมู
อันนี้เหรอ หัวหมูจัง
พระมหากนานนี่เป็นองค์เหรอ อันนี้จะเป็นแผนที่สมัยโบราณนะคะ จะเป็นมีประตูนะคะ ประตู เชียงตุงเราจะมีชื่อเลขว่าเก้าหนอง
สองอย่าง
เก้าหนอง12ประตูอะไรนะพูดอะไรนะ เจ็ดเชง
เก้าน้อง 12 ประตู
เก้าหนอง 12 ประตูนะคะ ก็เจ็ดเชงก็จะเป็นหมู่ชื่อหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เก้าหนองก็จะเป็นหนองต่างๆนะคะอันนี้ก็12ประตูก็จะเห็นนี่เขาก็จะเห็น
นี่ไงประตูป่าแรง
เขาจะ
เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
ทำแผนที่ประตูป่าแรงนี่จะเป็นประตูที่แบบสวยที่สุดแล้วเนาะ ก็ยังอยู่ตัวคงที่ถึงตอนนี้อ่ะ
ใช่
แล้วก็นี่เป็นประตู
ประตูเล็ก
เล็กๆ หนองเล็กว่ะ
ๆไกไห่
ไก่ไห่
อ๋ออันตั้งเจ้าพ้องนั่นน่ะไกไห่
นั่นแหละ ประตูไก่ไห่
ไม่รู้ ยังไง ปลา อยู่เราวะ
ไปตรงยี่ประตูไปตรงยี่อันไหนงืออันก็วนนะ
ยังคำอ๋อ
อันนั้นนะ ก็ว่านั่นเป็นประตูเสียนั่น
อ๋อนั่นจะอยู่จำๆกันนั้น
จำอันไหนจูออกกาเหมือไอ้จูขึ้นกาตั้งเนื้อถึงอินแกนะ
เออ อืม
อันนี้มันเห็นเหมือนแบบปันม่อน
ไม่รู้ เสียนเมือง
แสนเมืองเหรอ
เออก็อยู่แบบแถวแถวเหนือเสียงบ้านเนาะ
นี่เป็นชุดฟ้อนรำของสาวหมู่บ้านตรงสี่ของน้องทิพย์นะคะ ก็จะมีหลายๆคนมี10คนนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าชุดที่เราทำมันมีแค่10ชุดเองนะคะ เราก็เลยได้กันมารำแค่10คนนะคะ ก็รอติดตามชม ก็รอดูการแสดงของพวกเราหมู่บ้านตรงสีด้วยนะคะ ว่าสวยไม่สวยคอมเมนต์ด้วยนะคะ
หันได้ก่อนหันได้แล้ว วันนะคะ
กรรมการเจ้าสองนะครับ
ที่ไกลไปดียามา มาก่อเพื่อ เงินก่อเซ็ง ต้องก่อไม่
เออ
ใจก่อน้ำ
น้องเตี้ย น้องเตี้ย
นี่ใจเนาะ
คนไหนแกตัดอ่ะเนอะ
คนมีอสนาก็ถ้าการเนี่ยก็บ่ว่าการเขาอะไรครับต้องบริเกียรติมานี่ก็
คนไหนแกตัดได้เนอะ
แต่ละมาจะเสียงความ
อะไรนะ
คนไหนแกตัดไปได้เนอะค่ะเมื่อไงบนห้อค่ะทายอ่ะ
มีอสนาก็เทียง หมายมีใจใส่นางสีพรว่าบานติดทางบานปองในห้องอยู่ 50,000 แผล
อ๋อไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเราก็จะรำฟ้อนรำอีกครั้งที่สองนะคะวันนี้
หมายมีใจหมองนางมุ่งบานติดป่าบานติดทางบานปองใน
เรา เตรียม นะคะ
จนที่สองวันเป็นสีเนาะ
อย่างนะคะเราก็จะไปฟ้อนรำครั้งที่
สมัยมี
เราก็ว่าจะไป
สองนะคะ
วันโน
โอเคเดี๋ยวไปตาม
เป็นไปนะ
ถ่ายไปนะคะ
ยกเป่งต่ำเป่งผ้า
ตอนนี้ก็เป็นตัวเนาะ
ยกเป่งผ้าในห้องอยู่220,000แผล อันนี้ก็ขอ พ่อแม่ศรัทธามาพระเป็นผู้แสบมาที่ห้องติ๊บห้องตาน อันนี้ก็เป็นนาบุญของพ่อแม่ศรัทธาและห้องติ๊บห้องตานกับเจ้าฟ้ามหาขนาน เป็นพลังนาบุญอันใหญ่หลวงเต้ที่พ่อแม่ศรัทธาเนี่ยอะไร ยังมีจิตสำนึกต่อบุญคุณแผ่นดิน ดีอยู่ดีกินอยู่ อันนี้ก็เป็นพละนาบุญที่พ่อแม่ศรัทธาและห้องติ๊บห้องตาน
นี่อยู่นั่นแหละ อยู่จังละหารเนาะ โย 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 จะมีต้องเป็นมื้อนะก็ ยังไง ยิ่งพี่มือไฟ มือที่ไหนไฟไส้มาไงไร
ผู้ประกาศเมือง อยู่ที่ไหนหมดเลย แพทแป้งที่ไหนวะแพทแป้งเสียงเอาเนี่ย มีตั้งแต่ตัวที่ไหนก็เก็บไว้ก็เอามานี่ครับ อ๋อ
ตอนนี้อ่ะแกท้องหูก็ว่าสุดจะตึ้งแย่งตึ้ง
สัมภาษณ์ก้มก่อนจะไหนไทยกันเหรอ
ใกล้ๆนั่นก็เลย
เถินไทยอ่ะ
โอ้ มันสองพื้น คนนกอัวมันนกอัว แต่อย่าหันนักเสียงอ่ะ โอเคค่ะ พี่ๆทุกคนวันนี้เรา พวกเราหมู่บ้านตุงสี่สาวๆหมู่บ้านตุงสี่นะคะ ก็ได้มาฟ้อนรำเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามไม่สวยงามก็รอดูรอติดตามนะคะ ที่ในคลิปวิดีโอของน้องทิพย์นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยวันนี้ที่ให้ถ่ายทำแบบดีๆมากเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ปีเตอร์ สวัสดีค่ะ